ชาวเน็ตจับโป๊ะทิมพิธาแอฟทักษอรโผล่ตัดผมร้านเดียวกันเสื้อคนตัดคือคำตอบ เรียกว่าจิ้นกันต่อเนื่องสำหรับคู่ของแอฟทักษอรและทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่เรามักจะเห็นโมเมนต์โมเมนต์น่ารักๆเวลาทั้งสองอยู่ด้วยกันเป็นประจำ และล่าสุดก็ทำเอาโซเชียลแทบแตกอีกครั้งหลังจากที่มีทั้งสองได้ไปตัดผมที่ร้านเดียวกัน แม้จะเป็นคนละวันกันแต่ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่จิ้นอยู่ไม่น้อย โดยในอินสตาแกรมของช่างตัดผมรายหนึ่งที่มีดาราหลายคนเข้าไปใช้บริการและมีการโพสต์ภาพคู่เอาไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีภาพของแอฟทักษอรที่ช่างตัดผมได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมเอาไว้เมื่อสาม สัปดาห์ที่แล้วและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาช่างตัดผมก็ได้โพสต์ภาพคู่กับทิม พิธาซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆจิ้นอยู่ไม่น้อยที่ทั้งสองไปที่ร้านเดียวกัน นอกจากนี้หลายคนแห่โฟกัสที่เสื้อของช่างตัดผมว่าเป็นเสื้อตัวเดียวกับที่ใส่ตัดให้แอปหรือไม่ เช่น ทำไมเจ้าของร้านใส่เสื้อตัวเดิมคะ มันบังเอิญใช่ไหมคะ ลูกค้าก็ใส่เสื้อตัวเดิมค่ะ จุลภาค เอ้ยฉันยิ้มตามทำไมก้อนนน แนะแล้วคือเจ้าของร้านใส่เสื้อตัวเดียวกันเลยนะคะ จุลภาค ร้านเดียวกันแล้วช่างยังใส่เสื้อตัวเดียวกันอีก บังเอิญอะไรขนาดนี้